สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับการลงทุนทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ จับตาประชุมเฟดวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ ลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบเข้าออกในวัน และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ ขายปิดทำกำไรเป็นช่วงๆเข้าออกไวภายในวัน สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ตลาดทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบ โดยมีกรอบในการเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ซึ่งข่าวโดยทั่วไปยังไม่มีอะไรสำคัญ ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐได้แก่ยอดขายบ้านใหม่ ออกมาแย่ลงบ้างเล็กน้อย ขณะที่ภาพรวมค่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าลงจากเดิม หนึ่งจุดหนึ่งสองสองเก้า ดอลลาร์ต่อยูโรโดยประมาณ เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อยูโร ด้าน เอส พี ดี อาร์ กลับมาเทขายอีกครั้งเมื่อวานนี้จำนวน สองจุดสามแปด ตัน ปัจจุบันมีระดับการถือครองทองคำลดลงมาบริเวณ แปดร้อยสองจุดหกห้า ตัน สำหรับคืนนี้จะมีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญอันได้แก่ Core Durable Good Order และ Durable Good Order ซึ่งมีแนวโน้มจะออกมาดีขึ้น ขณะที่ ซี บี Consumer Confidence ออกมาแย่ลง และภาพรวมตลาดจับตาประชุมเฟดที่จะเริ่มต้นประชุมในวันนี้ ซึ่งจะทราบผลการประชุมในคืนวันพุธ และติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ